เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนมงคล จงบังเกิดมีแด่สาธุชน ทุกท่านทุกคน เข้ามาอยู่ใน ช่องสมบูรณ์ชาแนลสมบูรณ์บรรยายธรรม วันนี้มาในพุทธวจนะ ก้าวย่างอย่างพุทธะ ให้ท่านสาธุชนได้เข้าใจได้ฟัง วันนี้ก็มี ในรายการ ข้อที่ว่า หมดอาหาร ก็นิพพาน หมดอาหารก็นิพพาน เป็นอย่างไร ขอให้ท่านจงมาเข้าใจในพุทธวจนะ คราวนี้ ภิกษุทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าไม่มีราคะ ราคะนี่ก็เปรียบเสมือนอาหาร ของ มนุษย์เราของคนเรานี่ละ ไม่มีอาหาร ถ้าไม่มีราคะ ก็ไม่มีนันทิ ทุกอย่างนี่เปรียบเหมือนอาหารหมดทุกอย่างทุกนั้นทั้งนั้นเลย ถ้าไม่มีราคะก็ไม่มีนันทิ ถ้าไม่มีนันทิ ก็ ถ้าไม่มีนันทิก็ไม่มีตัณหา ในอาหารก็คือคำข้าว ในอาหารของคนเรานั้นก็คือคำข้าว คำข้าวที่เรากินเราฉันเข้าไป ทุกอย่างนั้นก็เป็นอาหารของร่างกาย ทุกอาหารของอาหารของความอยาก ความใคร่ ความพอใจ อาหารคือคำข้าวเราก็ดี ในอาหารคือผัสสะนั่นก็ดี ในอาหารคือมโน สัญเจตนานั่นก็ดี ในอาหารคือวิญญาณก็ดี ในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซ พวกวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีอาหารพวกนั้น วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ ในสิ่งนั้นๆเหมือนกัน วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ฉันใด อยู่ไม่ได้ในที่ใด การก้าวล่วงการก้าวลง แห่งนามรูป ย่อมไม่มีในที่นั่น ทุกสิ่งอย่างถ้าไม่มีอาหาร เราก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มี ราคะ ถ้าไม่มีนันทิ ถ้าไม่มีผัสสะ ถ้าไม่มีมโนเจตสันตานั้น วิญญาณก็หยั่งลงไปอยู่ไม่ได้ การก้าว ลงไปแห่งนามรูป ย่อมไม่มีในที่นั่น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมไม่มีในที่นั่น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ไม่มีในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ ต่อไป ย่อมไม่มีในที่นั่น ถ้าไม่มีสังขารลงไปเกิด การที่เกิดในภพนั้นๆก็ไม่มี ท่านทั้งหลาย การบังเกิดในภพใหม่ต่อไป ไม่มีในที่ใด ชาติคือความเกิดชราคือความแก่ และมรณะ ต่อไป ย่อมไม่มีในที่นั่น ชาติ คือความเกิดชราและความแก่และมรณะความตายในต่อไป ไม่มีในที่ใดภิกษุทั้งหลาย เราเรียกว่าที่นั่น ว่า เป็นที่ไม่โศก ไม่มีธุลี และไม่มีความคับแค้น ดังนั้น สาธุชนทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเอ่ย เปรียบเหมือน เรือนยอดหรือศาลาเรือนยอด ที่ตั้งอยู่ในทางทิศ เหนือหรือทางทิศใต้ก็ดีก็ตาม เป็นเรือนมีหน้าต่างทางทิศตะวันออก มีหน้าต่างทิศตะวันออกขั้นดวงอาทิตย์ขึ้นมา แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ ส่องเข้าไป ในทางช่องหน้าต่างแล้ว จักตั้งอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือน เหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุทั้งหลายกล่าว แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ จักปรากฏที่ฝาเรือนข้างใน ด้านทิศตะวันออกพระเจ้าข้า พระภิกษุทั้งหลาย ตอบ พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายเอ๋ย ถ้าฝาเรือนทางทิศตะวันตก ไม่มีเรา แสงแห่งดวงอาทิตย์นั่น จักปรากฏอยู่ที่ไหน ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั่น จักปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายตอบ พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็กล่าวต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายเอ๋ย ถ้าพื้นดินไม่มีเรา แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั่น จักปรากฏที่ไหน ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั่น จักปรากฏในน้ำพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคกล่าวว่าอีกถ้าภิกษุทั้งหลาย ถ้าน้ำ ไม่มีเรา แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั่นจักปรากฏที่ไหนอีก ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสง สว่างแห่งดวงอาทิตย์นั่น ย่อมเป็นที่ ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสต่อไปว่า ท่านภิกษุทั้งหลายเอ่ยฉันใดก็ฉันนั่นแล ถ้าไม่มีราคะ ถ้าไม่มีนันทะ ถ้าไม่มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวก็ดี ในอาหารคือผัสสะก็ดี ในอาหาร ที่มโนสัญ เจตนาก็ดี ในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซ วิญญาณก็เป็นสิ่ง ที่ตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ ในอาหารคือคำข้าว เป็นต้นนั้นนั้น ท่านทั้งหลาย วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใด การก้าว ลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั่น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมไม่มีในที่นั่น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ไม่มีในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไป ย่อมไม่มีในที่นั่น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ความเกิดความแก่ และความตายต่อไปย่อมไม่มีในที่นั่นเช่นกัน ชาติคือความเกิด ความแก่ความตายต่อไป ไม่มีในที่ใด ภิกษุทั้งหลายเราเรียกว่าที่นั่น ว่าเป็น ที่ไม่โศกไม่มีธุลี และไม่มีความคับแค้น ดังนี้ สาธุชนทั้งหลายพุทธมามกะ กฎอิทัป ปัจจตา กฎอิทัปปัจจตาหรือ หัวใจปฏิจจสมุปบาท ความเป็นของคู่กัน ของเป็นความเกิดคู่กัน ถ้าไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็ไม่มี อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทัง อุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิด สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิง อสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะ นิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ท่านทั้งหลาย นี่คือเป็นอิทัปปัจจตาหรือหัวใจ ปฏิจจสมุปบาท มันเป็นของคู่กันของเที่ยวไปด้วยกัน ถ้าไม่มี สิ่งนี้สิ่งนี้ก็ไม่เกิด ถ้าไม่มีรูปนาม สิ่งอื่นมันก็ไม่มี เมื่อตาของเราเห็นรูปนามแล้ว ก็ไปชอบรักใคร่ก็มีสัมผัสและเกิดเวทนาขึ้นมา และทำให้เกิดมีภพ มีชาติเกิดต่อไป ถ้าเราไม่มีดวงวิญญาณถ้าเราไม่มี รูป ตาเราไม่มองเห็นรูปด้วยอายตนะภายในหรืออายตนะภายนอกทั้งหกนี่ ถ้าเราไม่มองเห็น ถ้าเรามองเห็นนี่คือพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นความที่ไม่รู้ เป็นอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ ถ้าเรารู้แล้วเราไม่ได้มา เป็นอย่างนี้เราไม่ได้มาเกิดอีกอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้ อภิชฌาเป็นผู้กั้น หุ้มเอาไว้ในดวงจิตดวงใจของเรา ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเรามีสติ เราก็ไม่มีอะไรต่อไป มีสติระลึกรู้ได้ ท่านทั้งหลายสาธุชน วันนี้ ที่บรรยายมาก็พอจะเข้าใจในความหมาย ใน อิทัปปัจจตา และหัวใจปฏิจจสมุปบาท ที่อาตมากล่าวมานั่น คืออาหาร หมดอาหารก็ไม่มีความเกิดถ้าหมดอาหารแล้วก็ต้องมีนิพพาน หมดอาหาร คือความไม่มี อะไรอะไร ในตนโตของเราแล้ว ท่านทั้งหลายวันนี้ ที่กล่าวมานี่สมควรแก่เวลาแล้ว ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เจริญพร